คุณเคยได้ยินตำนาน หญิงหม้ายที่ต้องเผชิญกับสุนัขสีดำปริศนาหรือไม่ คืนหนึ่ง เสียงหอนดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน และสิ่งที่เกิดขึ้นในท้องของเธอได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เรื่องจริงหรือเรื่องเล่า คุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจ แต่ระวังให้ดี เมื่อเสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้ง บางทีเงานั้นอาจอยู่ใกล้ตัวคุณแล้ว คืนเงียบสงัด สายลมพัดแรง เสียงหอนสุนัขดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน หญิงหม้ายเดินช้าๆผ่านตรอกแคบ หัวใจเต้นแรง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอได้ยินเสียงฝีเท้า แต่เมื่อหันกลับไปถนนว่างเปล่า มีเพียงเงาของต้นไม้แกว่งไหว สุนัขสีดำยืนจ้องมองอยู่ไกลๆ ดวงตาของมันเป็นสีแดงสว่าง เหมือนเปลวไฟที่ลุกอยู่กลางความมืด หญิงหม้ายก้าวถอยหลัง ความหนาวเหน็บซึมเข้าสู่ร่างกาย ลมหายใจติดขัด เธอเริ่มรู้สึกแปลกในท้อง เหมือนมีบางสิ่งขยับอยู่ภายใน ความเจ็บปวดแล่นวาบไปทั่วสันหลัง เสียงสุนัขเห่าโหยน ดังสะท้อนจากทุกทิศทาง เหมือนกำลังรายล้อม หญิงหม้ายยกมือปิดหู แต่เสียงกลับยิ่งดังขึ้น เหมือนดังมาจากข้างในศีรษะ เธอล้มลงกับพื้น สายตาพร่ามัว ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาสีแดงของสุนัขใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เงาดำของมันทอดยาวคลุมร่างเธอ กลิ่นดินเปียกชื้นและกลิ่นคาวเลือดโชยมา เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับขาดหายไปกลางอากาศ เหมือนถูกกลืนหายเข้าสู่ความมืด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเต้นรัว และเสียงขยับที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงหัวใจดังรัว ตึกตึกตึก หญิงหม้ายพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกกดไว้ สุนัขสีดำค่อยๆก้าวเข้ามา เล็บของมันขูดกับพื้นหิน เกิดเสียงเสียดหูที่แหลมคม สายตาของมันไม่ละไปจากเธอ เหมือนกำลังจ้องทะลุเข้าไปในจิตใจ เหมือนรู้ความลับที่เธอไม่กล้าเอ่ย ความมืดรอบตัวเริ่มขยับ เงาต้นไม้กลายเป็นรูปร่างประหลาด เหมือนมือยื่นออกมาคว้าตัวเธอ หญิงหม้ายหอบหายใจ มือเย็นชุ่มเต็มแผ่นหลัง เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงก้าวเดินของสุนัข ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูเธอ เสียงแหบต่ำเย็นเยือก มันอยู่ในตัวเจ้าแล้ว เธอเบิกตากว้าง มือสั่นระริก ท้องของเธอกระตุกอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ความเจ็บปวดพุ่งทะลุร่าง เธอร้องกรีดสุดเสียง แต่เสียงกลับบิดเบี้ยวจนฟังไม่ออกว่าเป็นของมนุษย์หรือสัตว์ สุนัขสีดำยืนหยุดนิ่ง เงาของมันยาวคลุมร่างเธอทั้งหมด แสงจันทร์ส่องลงมา เผยให้เห็นรอยแผลเป็นรูปประหลาดบนหน้าท้อง เลือดซึมออกมาเป็นทางยาว กลิ่นคาวเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก หญิงหม้ายกัดริมฝีปากจนเลือดไหล สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในแววตานั้นกลับมีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไป ริมฝีปากเธอยกยิ้มช้าๆ เสียงโห่เราะเบาๆเล็ดลอดออกมา เสียงโห่เราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงโห่เราะก้องสะท้อนทั่วตรอกแคบ ก้องสะท้อนเหมือนดังมาจากหลายปาก ทั้งสูงทั้งต่ำทั้งแตกพร่า สุนัขสีดำก้าวเข้ามาใกล้ ตาของมันลุกโชน แสงแดงเหมือนเปลวเพลิงพุ่งวาบ จนเธอต้องหรี่ตา หญิงไม้ล้มลงนอนกับพื้น มือกุมท้องที่ปวดเกร็ง ผิวหลังตรงนั้นโป่งพอง เหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ภายใน เลือดไหลองบนพื้นหิน กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วอากาศ ผสมกับกลิ่นดินชื้นที่อบอวล เธอเริ่มหัวเราะหนักขึ้น เสียงหัวเราะกลายเป็นกรีดร้อง กรีดร้องกลายเป็นคำพูดที่แปลกประหลาด ถ้อยคำโบราณหลุดออกมาจากริมฝีปาก คำที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่เต็มไปด้วยพลังมืด ทันใดนั้น สายลมแรงพัดวูบ ต้นไม้ทั้งสองข้างทางไหวสถาน เหมือนโลกกำลังตอบสนองต่อเสียงนั้น สุนัขเห่าขึ้นเสียงดัง เสียงของมันไม่เหมือนสุนัขธรรมดา แต่มันแผดเสียงเหมือนสัตว์หลายชนิดรวมกัน คำรามสะเทือนพื้นดิน หญิงไม้เบิกตากว้าง ตาขาวของเธอกลายเป็นดำสนิท ท้องกระตุกแรง เลือดพุ่งออกมาเป็นสาย สิ่งหนึ่งเริ่มโผล่ออกมาจากหน้าท้อง เล็บแหลมยาว เปื้อนเลือด ขูดพื้นจนเกิดเสียงกรีด หญิงไม้หายใจหอบถี่ มือและน้ำตาไหลรวมกับเลือด เธอยังโห่เราะไม่หยุด โห่เราะเหมือนคนเสียสติ สุนัขสีดำยืนนิ่ง เฝ้ามองสิ่งที่กำลังคลอดออกมา สิ่งนั้นกำลังจะก้าวสู่โลกใบนี้ เลือดไหลนองเต็มพื้น เสียงกรีดร้องดังก้องจนฟ้าสะเทือน สิ่งที่อยู่ในท้องหญิงหม้ายค่อยๆโผล่พ้นออกมา ร่างเล็กบิดเกร็ง ผิวหนังเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว มันไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นเงาอสูรที่บิดเบี้ยว มีดวงตาสีแดงเหมือนสุนัขที่ยืนเฝ้าอยู่ หญิงหม้ายทรุดลงกับพื้น ดวงตาของเธอค่อยๆหลับลง ริมฝีปากยังยกยิ้ม ราวกับยอมรับชะตากรรมทั้งหมด สุนัขสีดำเห่าดังก้อง เสียงนั้นสะท้อนจนตรอกทั้งสายสั่นสะเทือน แล้วมันก็เดินวนรอบร่างเธอ เหมือนทำพิธีบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เงาอสูรที่เพิ่งถือกำเนิด ค่อยๆจางหายไปกับความมืด เหลือเพียงคราบเลือดที่เกาะอยู่บนพื้นหิน สายลมสงบลง หมู่บ้านกลับมาเงียบอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพียงแต่กลางพื้นดินยังมีร่องรอยเป็นสัญลักษณ์ประหลาด ร่องรอยที่ไม่มีวันถูกลบเลือน และตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนเดือนเพ็ญ เสียงเห่าหอนของสุนัขดำก็จะดังขึ้นไม่ขาดสาย เตือนผู้คนในหมู่บ้านว่า เรื่องราวของหญิงหม้ายและเงาอสูรยังไม่จบลงอย่างแท้จริง จบ